โอเคครับเรามาต่อกัน
นี่ก็อยู่พาร์ทสองครับ
<laughs> เราก็มาต่อกัน part สอง เมื่อกี้นี่เมื่อกี้นี่เราเป็นอะไรเป็น พันใช่ไหมต่อไปเราจะเป็นเป็นป๊อป
ใครเป็นดิสปินเนี่ย เดี๋ยวเมาส์ได้พังลูกกิ้งเมาส์ยังหักนั่นเลย
เนี่ย นี่เนี่ย you think me right now กูชาวหลอก
ไอเทีย แขกรับเชิญรอ
ก็ยังหลบไม่เสร็จอยู่ดี บอกแล้วให้เล่น .A ก็ไม่เชื่อ เอ้ยสวัสดีน้อง ตอนนี้อ่ะรอรอเวลาโอเค เฮ้ยได้เป็นไม้อีกแล้วได้เป็นไม้ไปเจอกันตรงที่เดิม
ใครแม่ง อืมได้เป็นคน สวัสดีเต้น
กูเปิด
สวัสดีออกหาวิ่งหายไปไหนแล้วเต้น สวัสดีเต้นสวัสดี
ไอ้เหี้ยมึงเห็นกูได้ไงวะ มึงก็ไปหาคนอื่นก่อน มึงให้เวลากูซ่อนมั้งสิ มึงให้เวลากูซ่อนมา
สวัสดี
ให้เวลากูซ่อน ให้เวลากู
โอ้เต้น
มันเดินไปตรงบ้านกันหมดอ่ะมึงให้เวลากูซ่อนมึงดิ
บ้านไหนอะ
บ้านหลังสีดำอ่ะ
ดำ สักหลังยังไม่เห็นเลยดำอ่ะเอ้ย มีคนวิ่งผ่านหน้าสองคนเลยบ็อกสโน
มันมัน
บ็อกสโนหรืออะไรโนเนี่ย
มันมันมันเดินมันอยู่ตรงต้นกระบองเพชรแล้วเอ้ยมันเดินไปตรงเดมอนแล้ว กระโดดไปเต็มเลย
กระโดดแบบนี้ไม่กล้าวะ ตาย
แต่ <laughs> ไปแล้วหนึ่งคน
เมื่อกี้จำได้มีบล็อกถือดีเอ็นคนหนึ่ง อันเนี้ย อ่ะ
สีมันเอือไปแล้วสองคน
เออ
อืมไอ้เหี้ยลืมไอ้เหี้ยลืมเสียง
อุ้ยอุ้ย
ไปแล้วสามคน เอ็ม
แบบ
โอ คิว สาม
เอาง่ายๆเว้ยเติ้ลถ้าเกิดอยากจะหาจับ จับคนง่ายๆมึงลง texture pack เว้ยเติ้ล
เฮ้ย
เลีย
เออลง texture pack อะมันจะไอคนที่เป็นบล็อกอะมันจะ มันจะแตกต่างเว้ยมันจะเป็นธรรมดา
ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
ถ้าลงเอ็กเรย์ดี แต่เราไม่เกลียน
เออใช่ถ้าลงเอ็กเรย์ดี มันจะมองเห็นในพวกที่ขยับอยู่
ตอนนี้ครับเราก็มาก็อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ครับเรามาตอน part สอง
กูขอข้าวมันเลยกัน
มึงหากูไม่เจอหรอกกูวิ่งไม่นู่นเราไปบ้านอื่นแล้ว
เข้าใจ
เออแน่ใจ
โอ้ยทีเมื่อกี้ยังไม่ฆ่าเลยนะเว้ย คือทีไม่ฆ่าก็ดี
ไม่เว้ยคือ
อ้าวโอ้เนี่ยที่อื่น นี่คือที่อื่นใช่ไหม อ๋อ นี่คือที่อื่นใช่ไหม อ๋ออ๋ออย่าตีอย่าตี
นี่คือที่อื่น
เยี่ยม เอ้ามาเลยไม่ถูก โอ้มาก
อะไรมึง
โอเคสมัครเสร็จแล้ว ลุยกิจกรรมกันเบย
มึงจะเข้ากิจกรรม
กดที่กระดาษอะกดคลิกขวาอยากคลิกอยากคลิกกิจกรรมดิ คลิกที่
เออเราพอพันเป็นรูปแล้ววะพอพันรูปขนแกะ
ตายตาย ตาย
เออตายตาย เข้ามาแล้ว ครับ
อ๋อ
อ๋อพี่ ทางขวาทางขวา
อ๋อ
ไม่ใช่
บน
ขวา
ตูตูเป็นไม้
หลังคาเห็นปะ หลังคานู้นอ่ะ
เนี่ยนะเนี่ยนะขวาเนี่ย
ไม่ใช่หลังคาอีกอันนึงอ่ะ
ขวาไหนนู่นเหรอ
หลังคานั้นอ่ะเอ้ยบ้านน่ะน่าลงมาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
ไหนลงมาเลย
โอ้ไหนนั่นไงนั่นไงขนแกะขนแกะ
ไหน
อ้าว
อุ้ยอ้าวใครตี
เนี่ย นั่นไงขนแกะนั่นน่ะ
ตีบินเลยเมื่อกี้
เราก็เราก็เนียนต่อไปครับ <laughs> บอกให้มาฆ่าก็ไม่มาฆ่า
หาเย้ไม่เจอไอ้ต้นเป็นไม้เหรอ
เอ๊ะเดี๋ยวขอไปฆ่าเติ้ลก่อนดีกว่า
เออ
เอ้ยนั่นไงกาเวลวะกาเวลหรือหิน
เวลา
กูเป็นไม้ไม่ใช่กาเวล
ไม่รู้
หินบ้านอ่ะมีหินอยู่ด้วยไม่แกเจอหินเดินได้
จะตายแล้ว
ผีข้างหลังมาขนแกะโดนตบ
เอือ
คนแก่ตกใจ
<laughs>
คนแก่
ขนแกะ
พี่สวัสดี เห็นบ้านไหนหน้าไหนปะเห็นปะเห็นเห็นหินหน้าเห็นก็เห็นบัวนั่นปะเห็นปะดูบัว
ทำไมมันเดินกันอย่างนั้น
เห็นเห็นปะไอพียังไม่เห็น
ก็จบ
ที่ที่ป้ายเหรอหรือว่าไง
กดเข้า ป้ายกลาง
เดี๋ยวเดี๋ยวอัดใหม่เลย
ก็ไปไหน